สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับหนี้ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งตัวเลขที่สื่อมวลชนได้รับทราบกันนั้นก็คืออยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ปรากฏว่าถ้าไปดูตัวเลขจากรายงานนะครับ ที่เป็นข้อมูลของกระทรวงการคลังสหรัฐ พบว่าภาระผูกพันที่แท้จริงทั้งหมดของรัฐบาลสหรัฐนั้น มูลค่ารวมเกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำไมเป็นแบบนั้น เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้ว ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อนนะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ มีเว็บไซต์ข่าว Stark Reality นะครับ เขาได้มีการนำเสนอบทความของแบรนด์แมคกินชีนะครับ ได้พูดถึงเรื่องของหนี้ของสหรัฐอเมริกากันนะครับ ก็เลยอยากจะขออนุญาตหยิบยกบทความดังกล่าวนั้นมาเล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเมื่อถูกถามว่ารัฐบาลสหรัฐได้เข้าสู่ภาวะขาดดุลงบประมาณขนาดไหน ชาวสหรัฐเองนั้นใส่ใจเรื่องการเงินจำนวนมากก็จะตอบว่าหนี้สาธารณะของประเทศเนี่ยนะครับแตะระดับ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้ตัวเลขอย่างเป็นทางการนี้จะน่ากังวลแต่ว่าความเป็นจริงทางการคลังของสหรัฐอเมริกานั้น ทางด้านเบรนบอกว่ามันน่าตกใจและมันเลวร้ายมากไปกว่านั้น และมันมากกว่ามากหลายเท่าตัว ตามรายงานของกระทรวงการคลังที่แทบไม่มีใครพูดถึงภาระผูกพันที่แท้จริงทั้งหมดของรัฐบาลสหรัฐมีมูลค่ารวมเกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ความแตกต่างมหาศาลนี้เกิดจากข้อเท็จจริงที่ว่ารัฐบาลกลางไม่ได้ใช้มาตรฐานการบัญชีเดียวกันกับที่บังคับใช้กับภาคธุรกิจ แทนที่จะใช้ระบบบัญชีคงค้างซึ่งรับรู้ค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดขึ้น รัฐบาลสหรัฐกลับเลือกใช้บัญชีเงินสดธรรมดาซึ่งรับรู้ค่าใช้จ่ายเฉพาะเมื่อมีการจ่ายเงินจริงๆเท่านั้น ด้วยเหตุนี้การอภิปรายเรื่องภาระหนี้ของรัฐบาลจึงมักเน้นเพียงแค่หนี้สาธารณะที่ประกอบไปด้วยตั๋วเงิน พันธบัตรและตราสารหนี้ของกระทรวงการคลัง อย่างไรก็ตามในแต่ละปีจะมีรายงานลับเฉพาะฉบับหนึ่งที่ให้ภาพที่แม่นยำยิ่งขึ้นเกี่ยวกับฐานะทางการเงินของรัฐบาล แม้รายงานนี้จะได้รับความสนใจน้อยมากจากสื่อมวลชน หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐ แต่กระทรวงการคลังมีหน้าที่ต้องยื่นรายงานประจำปีต่อสภาคองเกรสเพื่อแสดงสภาพการเงินของรัฐบาลอย่างชัดเจน ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่ากฎหมายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บังคับให้จัดทำรายงานนี้ยังระบุว่าต้องรวมภาระผูกพันที่ไม่มีการจัดหาเงินไว้ล่วงหน้ากล่าวคือภาระที่รัฐบาลสัญญาว่าจะจ่ายโดยไม่มีสินทรัพย์หรือรายได้เฉพาะเนี่ยนะครับเพื่อที่จะรองรับ หนึ่งในหมวดหมู่ใหญ่ของภาระผูกพันที่ไม่มีการจัดหาเงินล่วงหน้าก็คือผลประโยชน์ที่รัฐบาลกลางต้องจ่ายให้กับข้าราชการและทหารผ่านศึกในอนาคต เมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ เพียงหมวดนี้หมวดเดียวก็คิดเป็นภาระถึง สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามครับ ภาระที่ใหญ่ที่สุดแบบทิ้งห่างหมวดอื่นๆก็คือภาระจากระบบประกันสังคมของสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากโครงการประกันสังคม หรือที่เรียกกันว่า Social Security และ Medicare ณ สิ้นปีงบประมาณภาระเหล่านี้รวมกันสูงถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านล้านดอลลาร์ เมื่อรวมภาระผูกพันเหล่านี้เข้ากับหนี้สาธารณะที่ประชาชนถืออยู่และภาระทางการเงินอื่นๆตัวเลขรวมทั้งหมดสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐณสิ้นปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ เมื่อหักลบด้วยทรัพย์สินเชิงพาณิชย์ของรัฐบาลสหรัฐซึ่งมีมูลค่าประมาณ เจ็ดจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์โรงงานอุปกรณ์และทองคำสำรองตามที่กล่าวอ้าง การวิเคราะห์โดย Just Fact สรุปว่าฐานะทางการเงินสุทธิของรัฐบาลสหรัฐติดลบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เจมส์ แอกริตี้ประธานของ Just Fact ได้เขียนบทความเอาไว้ที่ Heartland Institute เพื่ออธิบายตัวเลขที่ยากจะจินตนาการนี้ว่ายอด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์นี้เทียบเท่ากับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความมั่งคั่งสุทธิที่ชาวอเมริกันได้สะสมมาตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ ซึ่งธนาคารกลางสหรัฐประเมินไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้รวมถึงทรัพย์สินทั้งหมดเช่นเงินออม อสังหาริมทรัพย์ หุ้นกิจการ ธุรกิจส่วนตัว และแม้กระทั่งสินค้าคงทนของผู้บริโภคอย่างรถยนต์และก็เฟอร์นิเจอร์ ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนฐานะทางการเงินของรัฐบาลณวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นับจากวันนั้นเป็นต้นมาไม่เพียงแต่ตัวเลขจะเลวร้ายลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังเสื่อมถอยอย่างรวดเร็ว ขณะที่คุณกำลังฟังกำลังอ่านบทความนี้อยู่ แม้จะไม่นับรวมภาระผูกพันที่ไม่มีการจัดหาเงินไว้ล่วงหน้า ซึ่งเป็นปัญหาหลักหนี้สาธารณะเพียงอย่างเดียวก็กำลังเพิ่มขึ้นเป็นราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านล้านดอลลาร์ ขออภัยคุณผู้ชมหนี้สาธารณะอย่างเดียวเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยชั่วโมงละห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะครับคุณผู้ชม การถกเถียงกันเรื่องงบประมาณในสภาคองเกรสไม่อาจช่วยได้จริงการอภิปรายของสมาชิกรัฐสภามักจะมุ่งไปที่รายจ่ายแบบเลือกได้ คือรายจ่ายที่ต้องผ่านการลงมติจากสภาคองเกรส กระบวนการจัดสรรงบประมาณอย่างไรก็ตามเส้นทางที่สหรัฐอเมริกากำลังเดินหน้าสู่ภาวะล้มละลายอย่างมั่นคง นะครับล้มละลายอย่างมั่นคงนะคุณผู้ชมนี่คือคำที่ทางด้านเบรนเขาใช้ แล้วก็บอกว่าปัจจุบันนั้นเนี่ยครับมันถูกขับเคลื่อนด้วยรายจ่ายภาคบังคับซึ่งถูกกำหนดไว้ในกฎหมายที่ผ่านไปแล้วและไม่ต้องลงมติใหม่ สิ่งที่อาจเป็นสัญญาณอันน่าหวั่นที่สุดว่ารัฐบาลกำลังมุ่งเข้า มุ่งหน้าเข้าสู่หายนะ โดยไม่สามารถหักเลี้ยวได้ก็คือสัดส่วนของรายจ่ายรัฐบาลกลางทั้งหมดที่เป็นรายจ่ายบังคับนั้นได้เพิ่มขึ้นมากกว่าสองเท่านับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า จาก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยในปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเลขยังอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตัวอย่างที่ใหญ่ที่สุดสองรายการของรายจ่ายบังคับก็คือโครงการประกันสังคมและ Medicare ซึ่งเป็นโครงการสำหรับผู้สูงอายุทั้งสองกำลังเดินหน้าเข้าสู่วิกฤตที่มีการเตือนมาหลายรุ่นแล้ว ตามรายงานล่าสุดจากคณะกรรมการดูแลโครงการกองทุนทรัสต์ของ Social Security หรือว่าโครงการประกันสังคมรวมถึง Medicare เหลือเวลาอีกเพียงเจ็ดปีก่อนที่จะล้มละลาย แม้ว่ารัฐบาลกลางจะบังคับให้กองทุนบำเหน็จบำนาญในภาคเอกชนต้องมีทรัพย์สินเพียงพอต่อภาระผูกพันในอนาคตแต่กลับยกเว้นตัวเองจากการให้ความมั่นคงในลักษณะเดียวกันแก่ประชาชนที่ถูกบังคับให้เข้าร่วมในระบบประกันสังคมแทนที่จะฝากเงินภาษีเงินเดือนไว้ในบัญชีส่วนตัว สำหรับผลประโยชน์ในอนาคตตามที่หลายคนเข้าใจเงินเหล่านั้นกลับถูกนำไปใช้ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในปัจจุบันทันทีซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมโครงการนี้จึงถูกเปรียบเทียบได้อย่างสมเหตุสมผลกับแชร์ลูกโซ่คุณผู้ชม เนื่องจากอัตราส่วนระหว่างผู้เสียภาษีต่อผู้รับสิทธิ์ลดลงอย่างต่อเนื่องจาก ห้าจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหลือเพียง สองจุดเจ็ด ต่อ หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบเก้า โครงการประกันสังคมจ่ายเงินมากกว่าที่จัดเก็บได้มานานกว่า สิบห้า ปีแล้ว ส่งผลให้กองทุนประกันสังคมและก็เมดิแคร์กำลังจะหมดลงในปี สองพันสามสิบสาม ตามกฎหมายที่ควบคุมเรื่องของโครงการประกันสังคมการจ่ายเงินหลังจากนั้นจะถูกจำกัดไว้เพียงแค่รายรับที่เข้ามาในแต่ละปีซึ่งแปลว่าจะมีการตัดรายจ่ายแบบเฉียบพลันลงไปถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แม้ว่านี่จะเทียบได้กับระเบิดเวลาทางการเมืองแต่ก็ไม่ต้องคาดหวังว่าจะมีความเร่งรีบในการแก้ไขปัญหาเส้นตาย แปด ปีอาจจะดูใกล้แต่ยังอยู่ใน กรอบการเลือกตั้งรอบถัดไปที่นักการเมืองใช้ในการตัดสินใจพวกเขารู้ดีว่าใครก็ตามที่เสนอแนวทางปฏิรูประบบประกันสังคมหรือเมดิแคร์จะถูกกล่าวหาว่าทำลายสวัสดิการประชาชน อย่างฉวยโอกาสแต่เมื่อวิกฤตมาถึงจริงอย่าแปลกใจหากหนึ่งในทางออกของพวกเขาคือการกู้เงินมาอุดการจ่ายเงินให้กับประชาชนต่อ นอกจากนั้น ยังมีองค์ประกอบ สำคัญของรายจ่ายบังคับที่ไม่ได้ถูกรวมอยู่ในตัวเลขหนี้สาธารณะ ดอกเบี้ยที่รัฐบาลต้องจ่ายจากการกู้เงินเพื่อใช้จ่ายในอดีตและปัจจุบัน เมื่อรวมกับโปรแกรมสวัสดิการสังคมกับดอกเบี้ยจากหนี้สาธารณะซึ่งส่วนใหญ่มาจากสวัสดิการเหล่านั้นก็พบว่าใช้สัดส่วนถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายรัฐบาลกลางทั้งหมดนะครับ ดอกเบี้ยจ่ายยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยในปีนี้เพียงปีเดียวสูงเกือบหนึ่งล้านล้านดอลลาร์และคาดว่าจะเพิ่มเป็นสองล้านล้านดอลลาร์ภายในสิบปีข้างหน้า ซึ่งเทียบได้กับตัวเลขขาดดุลงบประมาณทั้งปีของ ปี สองพันยี่สิบห้า มีเหตุการณ์ที่น่าตกใจคือการใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยแซงหน้าการใช้จ่ายด้านกลาโหมและเมดิแคร์เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ จากการคาดการณ์ในปัจจุบันดอกเบี้ยที่รัฐบาลต้องจ่ายกลายเป็นรายจ่ายที่ใหญ่ที่สุดแซงหน้า Social Security หรือว่าโครงการประกันสังคมภายในปี สองพันสี่สิบสอง บอกว่าเหตุการณ์นี้ อาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้นเพราะรัฐบาลนั้นกำลังเข้าสู่วงจรอุบาทนี่คือเบรนเขียนไว้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม เมื่อหนี้ของสหรัฐเพิ่มขึ้นนักลงทุนที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลก็เริ่มเรียกร้องอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเพื่อชดเชยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อหรือว่าการผิดชำระหนี้และดอกเบี้ยสูงขึ้นรายจ่ายดอกเบี้ยก็พุ่งตามส่งผลให้หนี้นั้นทวีคูณมากขึ้น นอกเหนือจากการจำแนกแจกจ่ายว่าเป็นรายจ่ายบังคับหรือเลือกได้มีเงินรองรับหรือไม่มียังมีอีกประเภทหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่าแต่กลับถูกพูดถึงน้อยมากนั่นคือรายจ่ายที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญกับรายจ่ายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งสะท้อนถึงแก่นของวิกฤตการเงินของสหรัฐอเมริกา ดังนั้นเนี่ย เบรนเนี่ยนะครับเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าชาวอเมริกันเนี่ยกำลังต่อสู้เพื่อควบคุมอำนาจของรัฐบาลกลางที่ไม่ควรมีอยู่ รัฐบาลกลางในปัจจุบันซึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับแทบทุกด้านของชีวิตคนอเมริกันแท้จริงแล้วเกือบทั้งหมดนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญ ลองไล่รายชื่อหน่วยงานและโครงการต่างๆที่รัฐบาลกลางดำเนินการโดยไม่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งเบรนบอกว่าตั้งสติให้ดี รัฐธรรมนูญไม่มีบทบัญญัติรองรับเลยสำหรับโครงการประกันสังคมเมดิแคร์กฎหมายควบคุมยาเสพติดสำนักงานพัฒนาธุรกิจขนาดย่อมเงินอุดหนุนเกษตรกรกระทรวงแรงงานมาตรฐานประหยัดเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์กฎระเบียบด้านสภาพภูมิอากาศธนาคารกลางสหรัฐกฎควบคุมสหภาพแรงงานเงินอุดหนุนด้านที่อยู่อาศัยกระทรวงเกษตรกฎข้อบังคับในที่ทำงานกระทรวงศึกษาธิการเงินกู้สำหรับนักศึกษาองค์การอาหารและยาโครงการอาหาร ประกันการว่างงานแม้กระทั่งกฎข้อบังคับเกี่ยวกับหลอดไฟ รายการข้างต้นยังเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นยังไม่สามารถสะท้อนถึงขอบเขตอันกว้างใหญ่ของกิจกรรมที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญได้ครบถ้วน เขาบอกนะครับว่ากล่องแพนโดราของโครงการเหล่านี้ถูกเปิดออกอย่างเต็มที่ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เมื่อศาลสูงสุดสหรัฐตีความรัฐธรรมนูญแบบขยายขอบเขตอย่างไร้ ขอบจำกัด มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญที่รายจ่ายรัฐบาลกลางในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คิดเป็นเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่กลับพุ่งทะยานถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เราพบว่ารัฐบาลกลางติดอยู่ในหลุมหนี้ลึกถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งแปลว่าแต่ละครัวเรือนในอเมริกาจะต้องรับภาระเท่ากับ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพันยี่สิบสอง ดอลลาร์ ประวัติศาสตร์บ่งชี้ว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยการผิด นัดชำระหนี้ของรัฐบาลในกรณีของสหรัฐอาจจะไม่ใช่แค่การปฏิเสธหนี้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมา แต่จะมาในรูปแบบของเงินเฟ้ออย่างรุนแรง เมื่อกระทรวงการคลังสหรัฐจับมือกับธนาคารกลางสหรัฐสร้างเงินใหม่จากความว่างเปล่าเพื่อชำระหนี้ พวกเขาไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการชำระหนี้ด้วยการล้างหนี้ ดร.รอนพรกล่าวไว้ในการสนทนากับเดวิดลินเมื่อเดือนมิถุนายน บอกว่าพวกเขาจะไม่ประกาศผิดนัดหนี้โดยตรง พวกเขาจะจ่ายอะไรบางอย่างเสมอให้กับผู้ถือพันธบัตรกระทรวงการคลัง สิ่งที่พวกเขาจะทำก็คือล้างหนี้ด้วยการจ่ายหนี้คืนด้วยเงินปลอม แม้แผนการสร้างเงินร่วมกันระหว่างเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐกับกระทรวงการคลังจะมีมานานแล้ว แต่เส้นทางหายนะของหนี้และรายจ่ายของรัฐบาลกลางในปัจจุบัน กำลังมุ่งสู่การพิมพ์เงินในระดับที่อาจจะกระตุ้นให้เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงและการล่มสลายทางเศรษฐกิจ และเมื่อถึงจุดนั้นคนอเมริกันจะต้องเผชิญทางแยกครั้งใหญ่ ความสิ้นหวังและความหวาดกลัวอาจทำให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อของเสียงเรียกร้องให้มีอำนาจเผด็จการมากขึ้น และการควบคุมเศรษฐกิจสังคมแบบรวมศูนย์ที่ละเมิดรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็คือสิ่งเดียวกับที่พวกเขาตกอยู่ในภาวะสถานการณ์เลวร้ายตั้งแต่แรก ผู้คนอยากจะได้รับการดูแล แต่นั่นคือโอกาส ถ้ามีใครออกมาเรียกร้องเสรีภาพ และบนถนนเต็มไปด้วยความโกลาหล เราต้องออกไปนำการต่อสู้นั้น และบอกกับผู้คนว่าคุณไม่ต้องการสิ่งเดิมที่เป็นต้นเหตุของปัญหานี้ คุณไม่ต้องการความเป็นเผด็จการเพิ่มขึ้น สิ่งที่คุณต้องการคือเสรีภาพและสันติภาพมากขึ้น และนั่นหมายความว่าคุณควรเคารพรัฐธรรมนูญ นี่เป็นบทความนะครับคุณผู้ชมที่ทางด้านฝั่งของเบรนแมคกินชีเขาเขียนเอาไว้ใน Stark Reality with Bren McGlinchey นะครับคุณผู้ชม เขียนเอาไว้เมื่อวันที่สองสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ก็คือสองสิงหาคมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็เลยขออนุญาตหยิบยกเล่าสู่กันฟังนะครับว่าหนี้ของสหรัฐนั้นมากกว่าตัวเลขที่เรารับทราบกันอยู่มโหฬารเลยทีเดียวนะครับเรารับทราบ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าหนี้จริงๆนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หากลบกลบหนี้บางส่วนไปแล้วเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย สี่สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ วันหนึ่งเนี่ยนะครับมีหนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชม คุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วสมัครสมาชิกรายเดือน เดือนละ หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท หรือว่า หกร้อย บาท หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่านทางบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ครับ